ตีเขาซองซ้ำเต๋อเท่านึงเขาอถึกโซ่เผาออกเลือบปักหลายๆายมดมือมดขึ้นยืครับจีใตเขานะา่ะเขาก็น,นี่ไปเข้าจีเกิร์นไอเราลือล่ะเราก็มาตีเัาน่ะเข้าปบมือเงินห้าร้อยบาทไก่ตัวหนึ่งปับ<อ>๊บใหม่เงินห้าร้อยบาทเอเอเงินคนไหนปั๊บใหม่ อันไอเราลือเพื่อนพวกสังซีอ,อันนี้อยู่พีผัวผัวเจ้าตีเราเจา้าได้ไปเขาเพื่อนเขาเราเข้าไปตีตีเพื่อนเข้าดู<อ>สบายดยีพ่อแม่พี่น้องยินี่ตอนรับทุกท่านเขา้าสูส่องของเฮาอีกคือเกาคือเดิมเนาะกาตอนนี้เฮากะยังอยู่ที่ บ้านภูสะแทนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วเนาะการยังยูจุดเกา่าจุดเดิมยูที่เรื่อนของเอื้อเฮียงเนาะพ่อแม่พี่นอ้องอ่าเฮาจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่นอ้องได้ครับชมนํากันเ,เรื่องการสร้างบ้านเนาะเป็นอ่าบ้านที่ว่าสร้างได้งามพอสมควรเลยเพราะว่าไม่แต่ละเลีมอ่าไม้แต่ละอันนี่มันมันดีเนาะเราเลือกเฟ้นเอาตัวดีพอสมควรนั่นแหละ มาส้่งมันก็เลยว่าออกมาแบบได้ดีแล้วก็งามน,นะไม้เสาไม้ยังนี่เป็นไม้กอ้อไม้เนื้อแข็งพวกกินบบได้ล้วนๆเนะเาะเอาเอามาแล้วก็ไม้หลังคาเป็นไม้เลี่ยมแบบนี้ก็เป็นไม้กระด้างเนาะสร้างเพิ่นปาให่เขาเนาะเขาก็ขัดเอาตัวดีมากดีใจที่ว่าส้่งออกมาแบบดีขนาดนี้นะในคลิปนี้เขาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปหับชมหรือว่าไปอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องครับชมร่มกันก็คือการมุ่งหลังคาบานให้กับไหล่เฮียงเนาะดีใจเห็นพ่อแม่พี่น,อน้องในตอนนี้เฮาก็อยู่ที่จุดที่สูงพอสมควรแหละเพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมาการสร้างไปพร้อมๆกันเลยอ,อันนี้เป็นสังกะสีแผ่นทำอิฐท,ที่เอาตอกลงไปเนะาะหลังคาบานของไหล่เฮียงลูกหกเน,ะนาะอ่า ทางซางเพิ่นจะมุงทางนี้ก่อนทางนี้นี่เป็นเฮือนนอนเป็นห้องนอนอันตัวนี้นี่เป็นแปดฟุตแม่นบ่ลแปดฟุตบ่อ่าเป็น,ปน,ปนแปดฟุตเรา อาบอลทั้งเทิงกันเอาจะใส่เป็นสิบพุทก็ถูกเมืองเด็กน้อยตักน้ำมาให้สร้างไว้กินนี่น้่งกินได้เนี่ยเพิ่นลงไปตักน้ำลินอยู่ลูมพุ่นนี่อาถึงสมควรนนนนนวเนี่ยผู้นั้นคือการนอนเนี่ยเติวน้ำมาไว้ให้สร้างกินโอ้ถูกเด็กน้อย เขามาไม่เช้าเาก่ขนมย้ายแต่ละคนได้กินวัาทุกคนแล้วล่ะนี่คนตักนำมาป้าแปเอาไปใสร้างกิน <c oughs> าก็แผ่นที่ซองตอกลงไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็ทั้งเอื้เฮียงก่อนเลยแบกไม้ม้างเราป๊าบอยู่ปรเสาเลยเนาะนี่พุ่นไม้เบอร์ยัไงไม้นี่มันเพิ่นซื้อ,อก็เพราะอะไรไปเนาะเพิ่นไปซื้อแล้วก็หาไม้แบบนี้เพิ่นไปตัดเอาตัดเองเลยป้าพุ่นเพิ่นแบกมาเองอ่าพูนป๊าตถวจตรวจตรวจตรวจอ่าทั้งนี้ก่อ กำลังมุ่งเข่าแพนที่สามอ่อเาเอาละครับน้อเฮากาจะเริ่มมุ่งมาเรื่อยๆเยนาะตอนนี้ทงางซากมันก็ได้ลายแพนเต๋อแล้วล่ะอ่าอ่าหลังคากามุงมาเรื่อยๆเยนาะ จากมงมิชิดก็โอเคแล้วพ่อแม่พี่น้องเย็ยนสบายเลยแล้วโอ้โถุโถๆจากบบมีเงิอนอยู่พ่อแม่พี่น้องนาะตอนนี้ได้สนีนี้อ้ครับดีใจสุดพ่อแม่พี่น้องดีใจแห้ง ทั้งคุนทางลูกเอ้เียงก็แบกไม้มาเอาไว้เห็ดไม้เข่าตาเนะเาะความพี่น้องเพิ่นก็บเกี่ยวไม้ไว้หลายพสมควรเลยสำหรับเอ้เฮียงเพิ่นเกี่ยวไม้มาละสมควรนั่นแหละเอาใบสากเงินผู้หญิงผู้เดียวเนาะอันใดตัดได้ก็ตัดอันใดจ้างอันใดซื้อเพิ่นก็ซื้อกัน ใส่หัวเลยอ,อึ๊บโอ้โหเเพิ่นไปตัดก้าเกี่ยไม,ม้โอ้ก็มาหลายเลยส่วนทางนี้เนาะก็ะเริ่มมุ่งมาเรื่อย ดีแดดแดดบ่ฮ้อนมื้อนี้ลมเย็นสบายมุงบ่ได้เนาะถ้าแดดฮ้อนเนาะดีแดดแดดบ่ฮ้อนลมเย็นสบายตอนอากาศนี่คลายคายครับจะมีฝน ทังนี้เพิ่นกรเรเน็เริ่มซับฝาเนาะเริ่มซับฝาพุ่นอ่าเขาจะเหตุเป็นซีนาเนาะสำหรับอันนี้เนหะเป็นซีนาเริ่มซับแล้ว วิธีซับฝาซับไม้เฮียเนาะเพิ่นมาด้วยการวิซองคน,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 นคนหน้าเออคนหนึ่งอยู่พุ่นอ่าไปอยู่โฮมต้นม่วง เราจะให้พ่อแม่พี่น้องเบิงน้ำกันวิธีเพิ่นซับนะแม่เพิ่นซับเราเพิ่นกับฮักขึ้นแบบน,นี้สิตามันออกคักเนาะคักอ่ะ บ่คักเป็น,นยังไม่ยักอ้อนเอาแก้แก้นคักเนาะก็นอนอไมาย,ยักอ้อนทางมงกับมุงไป บูวาเขาเอามาจะพอบอกสั่งกันสีสิบสี่แผ่นใลแปฟุตหนึ่งสองหนึ่งามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ่โอหน่าจะพอดีแมนน่าจะแมนสิบสี่แผ่นทางเทิงกบสิบสีแผ่นสิบสีบสิบสี่บงนั่นเป็นอยู่สาแปด ต๊มันงามๆเด้อ <c oughs> บอกตอง,งามก็ตกใจไปสร้างนี่วะทุกคนคือว่าตกใจเมื่อวันหนึ่งเบิกงงนะินซุดแล้วทำนี่แล้วหน้าตาคือว่าล้าลง <c oughs> <c oughs> ก็เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คืออ่าตอนนี้เนาะทางสร้างมันก็จะได้มุ่งไปนั่นเนาะหลังจากมุ่งทางรวมแล้วมันก็จะมุ่งทั้งเทิงแล้วก็ไปมุ่งเบื้องนั้นเนาะมื่อนี้น่าจะสําเร็จอยู่อ่าในกาดมุ่งเนาะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าจะได้ลบบ่เพราะว่าตอนนี้ก่อยู่ที่ประมาณบใบใบสามเนาะใบสามเนาะเฮาก็จะได้กลับเพื่อนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องอืมเกือบเกือบใบสามเนาะ สิบสี่โมงสี่สิบสี่กาทางสร้างกับคุณเขียวเฮ็ดเนาะสองมือกับมือนี่ซื้อได้ตัวแม่พี่น้องการสร้างบ้านสองมือเนาะแต่ว่าเฮาได้ตกลงกันก็คืออ่าตอนนั้นเฮาบ่มีทุนเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าเฮาตกลงกับสร้างเพิ่นปลูกเสาขึ้นแล้วก็ตัดหลังคาสําเร็จเพิ่นก็จะได้กลับเนาะ อตอนนี้เขาลุมกับสางแล้วว่าห้เพิ่นใส่ฝ้าแอบไหมเฮาแต่ว่าสร้างโบทัน,นสร้างเพิ่นจะลงไปเบียกกับเพิ่อนอ่าก็เลยว่าต้องได้ซอกสร้างชุดไหมบู้ว่าจะได้หรือบ่อันนั้นเนาะอันนี้ก็คอยรุ่นคอยส้มกันไปเติมเนาะพ่อแม่พี่นอ้องสำหรับหลังคาก็จะแล้ประมาณนี้สำหรับวันนี้อ่ออก็ทางเอื้อเฮียงกับพุ่นพาลูกพาเต่าไปขนไหมมา นี่แหละเฮาเพิ่นกับเกียรไม่ไปหลายนีย่อันนี้มันไม่เพิ่นเกียรมานมืดเฮาบอกแบกมาเนาะแล้วก็เฮาจะไใยเห็ดอ่าเป็นอะไรเห็ดเป็นบอนนอนบนหยางแดงเห็ดอาไม้ขาวฟาอย่าง,างเงี้ยนะเกียร์ไหมถูกสองเหลนเนี่ยมนะลูกเพิ่นก็ไปช่วยเต็มที่เลยอ่าเถิดถิด hello nam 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 mưa nam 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 đây nam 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 nhàng, nam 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 dài nhàng à? <cười> <cười> Xín, xin, môn, nắm nắm. Ờ, ờ, nó nhàng dài á? nó? ờ, mẹ nó. เอาที่ซื้อมาเนะปลาดุกมีบ่ปลาดุกมีเอามาหนังเอาปลาดุกก็เอาชิ้นมั่วมาเอาซองอันใส่ย่างละโลเนาะเอาไปซื้อมากินนะคนมันแล้วมั้ยหม้อแกงกับของกินบ่หม้อแกงเนี่ยคนยังได้หม้อแกงหม้อกับหม้มีมันย่างกับหม้มีอ่าเรามับักพิซซ์หนอเราสางแต็งกินนู้เอใครไปยืมของเขาเขาวองบ่เออความขาก็มีดอะตุ๊กผู้บ่เฮา <laughs> A ah, đéo dư một chèn, à một hai cổ, mà tên chìm cổ bó không? Còn mình hào của bách dân ở đây ngân, hào của mà, đến nhà mà dụng thị hợp với. Chào bố bảo áo này không khỏe bố bảo ạ. Áo một xong ถึกสศผาอกเลือดปักลายๆา,ยายมดมือมดขึ้นก,ก็ไป่ตด้เขานะ่ะเขาก็นี่ไปเขา้าเยือเฮือนไอเราลือเราเ็ามาตีเขนเขาปบมือเงินห้าร้อยบาท<อ>ไก่ตัวหนึ่งปั๊บใหม่เงินห้าร้อยบาทเออมันไ้ปั๊บใหม่อไอเราลือเฮือนพวกสังศีอันนี้ผัวผัวเจ้าตีเราเจาเ<ร>า้าเนีนน่ยเขาเฮือนเขาเราเข่าไปตีตีเฮือนเขาดู เขาเรียนไปได้เอ้เจ็บพาไปไปได้เลยไปตียื่นเขาแล้วเขาปัาไม่เจ้าหารรอยบาทกับไกลตัวหนึ่งอออแม่เราขอเพิ่มให้ดูอ่แต่อายเราขอคือกันเขาเครียดเท่าไ่าเนี่ยนี่เขาอยู่หมอยจันั้นเขาเรียนไปไกลกว่าได้โอ้เจ็บนะตีตัวลอดมีเงินมีค่ามีบอลอยู่ด้วยออาว่า มันย่างกบบมีน่เขาไปชกจังกับได้โอ้เจ็บนาะออกเลือดแบบลายๆามดมือมดคืนน่ะออกเลือดอ่ะเออถึกศพถึกหูเลือดออกบนไหนออกบนนี้บนสดังจริเออออกบนนี้ก็ออกลายลายมดมือเกลือจิตใจเขาปรมาเบิ่งเลยย่างจิตใจ นอนได้หามือเขาไ่ได้กินเอาสั่นมานี่เขากราบกันเลยเนืองมือเขาที่มาไหมน่ะเอาเสื่อกินให้เนอสือลายือลยก็กินเม่อมสื่เทีน้อยนี่ิมาล่ยมาถึงมืออย่างไนี่เขาซื้อเด้เขาไปตัดแมเบกเด้หมดเงินไล่ื้อยังซ่องเสยนคำภบไบเขาวอาลินเล่าเราสูงหมดเงินหาเราไปท่ามเขากดดา อาบัถ่ามะาก็ไม่มีเนาะแม่เนาแมมดเงินทางลลือ่ลาผัวกับเรเห็ดตืมโอ้โหเบาเลยเห็ดในเงินเห็ดในเพื่อเอาจะโทรเฮดแันบอกมาหาเทาสุดไทยเห็ดได้อาะเอาเบียร์จองหลังมาอาจะเอื้นเข้ามาเห็ดใบเห็ดใบเออยืนาะถามว่าเปี่ยนเปลียกับป้าเนาะ

ทางนี้กันกำลังมุมต่อไปเนาะเอากาจะได้ขอตัวกราบก่อนพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะแรงๆเราแหละเอา,อามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ครับชมกันซ้ำนี่เนาะก็คือการสร้างบาทนะครับไอเฮี้ยงเนาะตอนนี้กันกำลังมุ่งหลังคาเนาะมืออืน่นมือนี่น่าจะสำเร็จบ่สำเร็จกันยังน้อยนี่นแหละเนาะเรามือต่อไปเอาคอยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่นอ้อ,นนองครับชมคือเก่าก็สำหรับคลิปนี้เอาก็ต่องคอขมุกขมิใจ ทุกทานที่เข้ามาครับสม้มขอ่อยทุกทานอาจงยูดีมีแหงยูดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองนอนรับกับคอยเดเงินหมืน่นนอนตื่นคอยดัเงินแสนแบดหมื่นกับคอยดงเงินล้านเนาะอาบ่าวาทานจะเหตุสิ่งใดกระทำสิ่งใดอยู่ในนาตอนนี้ก็ขอให้ประสบพบพอแต่ผลสำเร็จถูกประกาศสาธุโอเคสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่อาสบายดี